สมมติว่าคุณเป็นร้านขายอุปกรณ์เครื่องครัว แล้วมีลูกค้าเดินเข้ามาถามบอกว่า มีดเล่มเนี้ยคมมากไหมครับ คุณจะตอบว่าอะไรคะ สิ่งที่คุณควรจะตอบกลับไปก็คือ ไม่ทราบว่าคุณลูกค้าเนี่ยจะใช้สำหรับทำอะไรเหรอคะ อ๋อ พอดีลูกสาวผมอะเพิ่งหัดทำอาหาร ผมกลัวว่ามันจะคมเกินไป อ๋อ ถ้าอย่างนั้นเนี่ย เอาเซตนี้ไปเลยดีกว่าค่ะ มันไม่คมมาก มีครบเซต แล้วมันสำหรับน้องๆที่เพิ่งเริ่มหัดทำอาหารโดยเฉพาะ เห็นไหมคะ ถ้าคุณตอบไปเลยทันทีว่ามีดเนี้ยคมมากเลยค่ะ คุณจะเสียโอกาสในการปิดการขายทันที ที่ครูตองย้ำเสมอ ถ้าลูกค้าพูดหรือถามอะไรออกมาเนี่ย คุณอย่าแค่ฟังสิ่งที่เขาพูด แต่คุณต้องรู้ว่าสิ่งที่เขาต้องการและหมายความจริงๆคืออะไร หน้าที่ของคุณในฐานะนักปิดการขาย คุณต้องอย่าเดาไปเองเด็ดขาด แต่คุณต้องถามคำถามให้ลึกลงไปเรื่อยๆ เพื่อจะรู้สิ่งที่เขาต้องการจริงๆ